พรุ่งนี้ลองปรุงดี
กูนะตัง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  อีไหนกี้นะเอ็ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับทุกท่าน แป๊บนึงนะครับ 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 ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ ได้ทุกคนครับ ได้ทุกคนครับ ใจเย็นนะครับ ได้กันทุกคนนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเด้อ ผม Deki Zero Ten เด้อครับ นี่ผมมาสตรีม เรียกว่า Valorant นะครับผม ใผอยากโดเนทเด้อครับ ผมปักหมุดอยู่เด้อครับ โดเนทให้แหน่เด้อ จักบาท 2 บาท มา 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 มาสิมาเล่น Valorant กัน ผมจะมาโซเหนือนะครับ คุณมิสเตอร์เคโดเนทให้ผมสักบาทหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่มีตังค์แล้ว น้องคนนี้น้องกินข้าว
น้องคนนี้จะไปไส อ้ายคนนี้ก็ติดตาม เอฟซีไทย เอฟซีเต้ เอฟซีมัน เอฟซีไทม์ หุ้ย จับ เอ้า ผมลงกดออกครับ เอาไหม โอ้ กดออกทำไมวะ วีไม่สุดเลย โอ้ ไม่ตอบแชทวะ
เดี๋ยวบอกด้วย
อยากบอกรักเธอทั้งใจ ทั้งใจละแต่ไม่กล้าจะพูดออกไป
นั่งมองพบเจอเรื่อยไปเรื่อยไป รอตั้งนาน
การฝึกพื้นฐาน การฝึกฝนขั้นพื้นฐาน คอมกูแหลกเชี่ย
ปรับภาพยังปรับภาพยัง ภาพยัง
ฮะ
Saving the best for last.
หนึ่งคอมแหลกไอ้เหี้ยโอ้คอมปัญญา
เอ้ยคอมมันแหลกจังวะน้อง ปรับภาพนี้กดไอ้ ESE อ่ะ ESC อ่ะ เอาไปแบบกากมึงอ่ะ ESC อ่ะกด EXC ตั้งค่า
คอมแหลกจัด
ไปที่ไอ้ VIDEO อ่ะครับ E R
คอมกูโคตรกากไอ้เหี้ย
ปึ๊บไป เอ้า ข้อมือกากไงบีม
มองมันสตรีมมันเป็นไงเนี่ย
บีม
เธอยิ้มมาเกสนี่ มาไหม
เข้าไปกด ทำไมทำไหม
โอ้ เมื่อกี้แค่วอร์มไม่เฉย โอ้รักเขาอยู่เขารักปาดิดเว กดไลค์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะ ให้ยิ้มมาตีมี ไอ้หนึ่งไอ้เขาบเลวิ่งไอ้เขาบอกกู โอ้โอ้ไอ้ยังบ่เลือกใจไอ้ตาบ่หันก่อน
มา คิดถึงนาที ป่า รอฉันแค่
ขอวันเจอแค่สายตา
รอ
ต่อเลยได้มา ไม่แดกแล้วเว้ยไม่แดกแล้วเมื่อกี้มันผิดพลาดนิดหน่อย
รอ เออเอาไป ไป
Saving the best for last.
อุ้ยแหลกแหลกอู้แหลกแหลกไอ้เหี้ย
กดไอ้อันนี้ก่อนบีมกดไอ้ ESC ก่อน ESC ก่อน
เปิดประตูแหลกเลยไอ้เหี้ย
What the hell?
วีฝืนวีฝืน ใจสิฝืน ทั้งที่ใจสิขาด แต่สิให้ตัดตอนนี้คงบ่ได้
Jett, come on, put Brim on.
สู้
เอาสิรู้อีกแล้ว เอ้า
เป็นอันนั้นนะบิม
หึ
คือเป็นอันนั้น
อยู่ลงคติมันเด้อบาน
ลงเลย ลงเลย ว่าหาเล่นบ่เล่น ว่า แอบรักเธอ สวัสดีครับ ไอฟอนต์ ใจแดงเยอะ
คอมกูกากเกินไปหรือเปล่า มันติ้วๆ เลยไอ้เหี้ย สภาพ
สู้ๆ สู้ๆ สู้ๆ
จะเล่นไหมเนี่ย
ฮะ
เออ กูจะได้เล่นไหมเนี่ย เสีย คอมกูประกาศมา
Yeah, yeah.
Phoenix, combat recertification. You're the final one to go.
Saving the best for last.
<laughs> Sure. Once you're ready, get in there.
ของโคตรกากคุณ Deki โอ้
อาบแล้ว
Hurry it up, kid.
แอปอันนี้ขึ้นมาหาจะแตกโอ้ แม่งนี่ แม่งขึ้นมาแม่งแหลกเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ความพยายามเราอยู่ที่ไหนความสำเร็จเราต้องอยู่ที่นั่นนะท่านผู้ชม ใช่ไหมครับ
Very good, very good, very good. เอา
นี่เคคอมมึงเล่นได้ไงวะ
คอมกรุงเทพน้อง
คอมมึงขี้เก่าอีก Stream ไม่ใช่เลยอะ Steam มึง Steam ไม่คายมึงแหลกอะ
เจ็บว่า กูเล่นได้ปรับภาพสุดด้วย
กูเล่นได้เหรอกูลง Steam อะกูเล่นได้เลยอะเชื่อกูไหม
Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Hey, Phoenix. Combat
ลงมาตีเลยลงมาตีเลยลงมาเลยลงมาตีเลย
Saving the best for last.
<laughs> Sure. Once you're ready, get in there.
FPS อิหยังนี่มันเขียนมาหยังวะ แปลกูดิสัตว์ คุยจริง เยี่ยมไปเลยเยี่ยมจริงๆกูเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
ได้ได้
เวอร์ชันนี้ต้องเปิดใช้งาน UPC จึงจะเล่นได้
ไม่เปิดจัง
ดูศูนย์การแจ้งเตือน Valorant ในถาดเพื่อรู้รายละเอียดคือหยังวะ คือหยังอ่ะ
สอน YouTube เลยมี YouTube บอก
ฮะ บีมงง
เดี๋ยว
เป็นการ์ดเวอร์ชันนี้ คือเหี้ยอะไรดิ
Sorry sorry
คือหยังอะ
No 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 กระสุนกระสุนสวย very good very good สวยสวยงาม